สวัสดีค่ะ อุมนะคะ หกสิบหก property ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่น้ำแพร่นะคะ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ผมพามาชมบ้านนะคะ สร้างเสร็จแล้วพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะสำหรับขาย ซึ่งจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ สร้างมาตรฐานยุโรปเลยนะคะ ผู้รับเหมานะคะ หรือวิศวกรก่อสร้างนะคะ จะเป็นชาวเบลเยียมนะคะ มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านมากกว่า สี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ เป็นบ้านอยู่บนพื้นที่ดินประมาณ สาม งานนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตารางเมตรค่ะ เป็นบ้านที่มีขนาด สาม ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำ แต่ไม่มีสระว่ายน้ำนะคะ แต่จะเป็นพื้นที่สวน แต่สามารถที่จะสร้างสระว่ายน้ำเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่ายังมีที่เหลือเยอะมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ในพื้นที่จัดสรรแล้วก็สร้างบ้านสำหรับขายนะคะ แต่ไม่ได้เป็นบ้านในโครงการ ซึ่งจะไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ตอนนี้เรามีบ้านสำหรับขายทั้งหมดนะคะ สามหลังซึ่งสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้จะเป็นแบบที่ไม่มีสระว่ายน้ำ แต่ขายพร้อมตกแต่งนะคะ จะมีเฟอร์นิเจอร์หมดทุกห้องเลยค่ะ ถึงบ้านหลังนี้นะคะ จะไม่มีสระว่ายน้ำ แต่ว่าพื้นที่ดินนะคะ ขนาดเท่ากับหลังที่มีสระว่ายน้ำ แต่มีพื้นที่ที่สามารถสร้างสระว่ายน้ำเพิ่มเติมได้ค่ะ สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ สำหรับในส่วนของโรงรถก็จะมีห้องเก็บของและเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดแล้วก็เครื่องมือช่างค่ะอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะคะ วิศวกรนะคะ หรือผู้ที่คิดออกแบบและควบคุมการก่อสร้างนะคะ เป็นชาวยุโรป แล้วก็มีประสบการณ์การสร้างบ้านมากกว่า สี่สิบห้า ปีนะคะ เขาก็ได้คิดออกแบบบ้านนะคะ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นบ้านที่ประหยัดพลังงานด้วยค่ะ มีความแข็งแรงแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ยังเน้นประโยชน์ใช้สอยของบ้านอีกด้วยค่ะ บริเวณสวนนะคะ จะเป็นติดสปริงเกอร์นะคะ สำหรับรดน้ำต้นไม้ในสวน ด้านหลังนะคะ จะเป็นเหมือนพื้นที่ป่านะคะ ซึ่งไม่น่ากลัวนะคะ ไม่ได้เปลี่ยว คือเป็นที่ป่าเดิมแต่ว่ามีเจ้าของนะคะ บริเวณสวนกว้างนะคะ สามารถสร้างสระว่ายน้ำเพิ่ม ข้างหลังนะคะ เฉลียงหลังบ้านเนี่ย ก็คือจะเป็น ลาวจ์นะคะ หรือโซนนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ มีโต๊ะรับประทานอาหารภายนอกนะคะ หรือว่านั่งดื่มกาแฟ มีเตาผิงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเมืองไทยอ่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเตาผิงนะคะ แต่ต้องการให้ได้บรรยากาศที่ดีเหมาะกับมาอยู่เมืองหนาว เราก็สร้างไว้ให้ค่ะ แต่ใช้งานได้จริงนะคะ ซึ่งเชียงใหม่ในช่วงหน้าหนาวก็จะมีอากาศเย็นนะคะ เฉลียงนั้นก็จะติดพัดลมเพดานให้นะคะ อยู่ถึงสามจุดเลยค่ะ ทำให้ไม่ร้อนนะคะ สามารถนั่งเล่นในได้ในหน้าร้อนด้วยค่ะ อันนี้อุ่มยังพาชมรอบๆบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันค่ะ ด้านในบ้านนะคะ ก็จะเป็นบ้านโทนขาวเทาแล้วก็สีดำเป็นหลักนะคะ ซึ่ง layout นะคะก็จะเหมือนบ้านที่มีสระว่ายน้ำนะคะ แต่จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ก็คือห้องแรกที่เราเจอจะเป็นห้องเอ่อทำงานนะคะ ติดม่านบังแสงนะคะ แล้วก็เครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ ซึ่งจะเป็นพวกเสื้อคลุมหรือเสื้อกันหนาวนะคะห้องดูทีวีหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งเชื่อมกับห้องรับประทานอาหาร ตรงนี้ก็ยังจะมีห้องน้ำนะคะ เป็น dry bathroom ค่ะ เป็น bay window นะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะผนังบ้านก็จะเป็นผนังก่อสร้างด้วยอิฐนะคะ สองชั้นนะคะ แล้วก็เพดานสูงถึงสามเมตรนะคะ เพื่อให้บ้านนะคะเก็บความเย็น แล้วก็สามารถที่จะถ่ายเทอากาศได้สะดวกนะคะ ทำให้บ้านไม่ร้อนประหยัดพลังงานนะคะ ห้องครัวก็จะเป็นห้องครัว Custom Order นะคะ สไตล์ยุโรปเคาน์เตอร์สูง เก้าสิบสอง เซนติเมตรนะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเตาไฟฟ้านะคะ มีเครื่องดูดอากาศนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ห้องครัวจะเป็นโทนสีเทาแล้วก็สีดำค่ะ ซิงค์อ่างล้างจานก็จะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ ใต้ซิงค์นะคะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ซึ่งถ้าตรงนี้นะคะไม่ได้ติดอลูมิเนียมไว้หรือฟอยล์ไว้นะคะ ก็จะทำให้พื้นผุค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ กล้าพูดได้เลยว่าสร้างมาโดยใช้วัสดุมีคุณภาพค่ะ แปลนบ้านนะคะก็จะคล้ายกับ หลังที่มีสระว่ายน้ำนะคะ ก็คือ ทางเข้าของห้องนอนใหญ่นะคะ เราก็จะมี ตู้ที่เก็บเครื่องต้มน้ำร้อนนะคะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีถาดสำหรับรองน้ำนะคะ ถ้าหากมีการหยดหรือการซึมลงมานะคะ น้ำก็จะหยดลงไปตรง ท่อเดรนตรงนี้นะคะ ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของไฟหรือน้ำรั่วหรือว่าทำให้มีการผุพังของฝ้าเพดาน ถ้าเราฝังไว้ใต้เพดานนะคะ คือวิศวกรท่านนี้เขาก็คิดมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีไฟทางเดินนะคะ เพื่อเน้นความปลอดภัยในเวลาที่กลางคืนค่ะ ทำให้เราไม่เดินชนผนังนะคะ ก็จะมี built-in closet ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ ซึ่งมีช่องเก็บของมากมายเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็ตอนนี้อุ่มอยู่ที่ห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องอาบน้ำ master ก็จะเป็น มีสองซิงค์นะคะ มีที่วางของที่เก็บของ มีช่องใส่ของลิ้นชักสามอันนะคะ เป็น rain shower ค่ะ ประตูที่เปิดออกกว้างนะคะ เชื่อมกับสวนนะคะ ทำให้ รู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่ในห้องที่แคบ ซึ่งมันเชื่อมกับภายนอกนะคะของบ้าน ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ built in แล้วก็ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้นะคะมีสองประตูซึ่งจะสามารถแชร์กับห้องนอนที่สามได้นะคะ ซึ่งห้องนอนที่สามนั้นขนาดก็คือขนาดใกล้เคียงกับห้องนอน master เพียงแต่ว่าไม่มีห้องน้ำในตัวเท่านั้นเองค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ชมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะ สนใจที่จะซื้อบ้านสักหลังในน้ำแพร่นะคะ อย่าลืมติดต่อเรานะคะ น้ำแพร่เป็นโซนที่เงียบสงบแล้วก็สวยงามนะคะ อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ ถ้าสนใจสามารถโทรมาสอบถามเราได้นะคะที่ 66 property นะคะ อย่าลืมติดตามเราใน หกสิบหก property dot com และ YouTube นะคะ 66 property YouTube Channel ค่ะ อย่าลืม Subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ